สวัสดีครับ ครับ คงไม่สายเกินไปที่เราจะทดแทนพระคุณของพ่อ ตั้งแต่ตอนนี้ และบอกความในใจบางอย่างให้พ่อฟังว่า พ่อครับ ผมรักพ่อมากที่สุดในโลกครับ เพียงแค่นี้พ่อก็เป็นสุขแล้ว สุดท้ายผมขอฝากให้ลูกๆทุกคนรักพ่อให้มากๆๆนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะหมายเลข 5 เด็กหญิงแองเจล่า แซ่พัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแองเจล่า ซาพัวค่ะ และหนูรักพ่อ เพราะว่าเมื่อเราไม่มีเงินเยอะ พ่อซื้ออะไรให้เราใช้ตลอด และพ่อก็ดีใจเห็นลูกยิ้ม พ่อทำงานทุกวัน และเขาทำงานให้เรามีบ้านอยู่ ข้าวกิน และมีเสื้อผ้าใส่ดี หนูรักพ่อเพราะว่าพ่อใจดีและทำงานหนักทุกวัน หนูไม่ต้องใช้ iPod เพราะว่าหนูมี iPod
คำคมมากนะคะต่อไปเชิญเด็กหญิงปิยสุดาสิงคารวณิชค่ะ
การที่พ่อยอมเหนื่อยมาทั้งปี ก็เพื่อหาเงินเข้าสู่ครอบครัว ส่งเรียนหนังสือให้สูงๆ ก็เพื่อเราจะได้มีหน้ามีตาในสังคม แล้วก็มีความรู้เหมือนคนอื่น หนูรักพ่อ หนูอยากให้พ่อสบาย ถ้าหนูเรียนหนังสือเก่งๆ พ่อและแม่คงดีใจมาก และหนูคิดเสมอว่าหนูจะตอบแทนพ่อแม่ด้วยการเรียนหนังสือ
โทษทีค่ะโฆษกประทับใจมากบัวถ่ายรูปลูกศิษย์อยู่นะคะขอเชิญน้องทั้ง3คนกลับเข้าไปพักผ่อนหลังเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอเชิญชมการแสดงดนตรีต่อไปเลยนะคะ เพลงต้นวรเชษฐ์ค่ะ